บอกได้คำเดียวว่าโอ้โหเลยค่ะคุณผู้ชม ยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เปลี่ยนโครงการใหม่รูปแบบใหม่แจกเป็นเงินสดเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันที่เท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆค่ะคุณผู้ชม ได้มีการโปรดเกล้าให้คณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และนายกรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่งค่ะ นัดประชุมกรณีพิเศษในวันที่ เจ็ด กันยายนซึ่งตรงกับวันเสาร์เลยนะคะคุณผู้ชม เพื่ออนุมัติร่างแถลงนโยบายคาดการว่าวันที่ สิบหก กันยายนนายกรัฐมนตรีจะเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการ ซึ่งหมายความว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการแถลงรายละเอียดในวันแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนแน่นอน รายละเอียดมีมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ถือว่าข่าวด่วนอีกหนึ่งข่าว แล้วก็เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจ จากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากล่าสุดนะคะ วันนี้ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการโปรดเกล้านะคะคุณผู้ชม แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันที่ หก ค่ะ ตรงกับวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทั้งหมดเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ คาดว่าจะมีการประสานงานโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะคุณผู้ชม หรือว่าครม.แพทองธารหนึ่งค่ะ จะมีการนัดประชุมนัดพิเศษในวันที่ เจ็ด กันยายนตรงกับวันเสาร์เลย เพื่ออนุมัติร่างแถลงนโยบาย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางที่อยากจะรู้ว่าแจกเมื่อไหร่แจกวันไหนแจกกี่โมงค่ะได้รู้แล้วนะคะว่าจะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไหร่อย่างไร และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เร็วกว่าที่เราคิดเลยนะคะคุณผู้ชม จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และก็วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ เอาละค่ะ รออีกนิดนึง อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะได้รู้แล้วว่าวันแจกเงินเป็นวันที่เท่าไหร่ และพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางค่ะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะคะ คนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการไม่ต้องลงทะเบียน รอการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินจากทางรัฐบาล ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมาให้ข้อมูลข่าวสารนะคะว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าไปต่อแน่นอน เล็งใช้โครงการใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนรูปแบบการแจกเงินด้วยนะคะ จากการเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตมาเป็นเงินสดค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง และเร่งด่วนค่ะ ทั้งนี้รอความชัดเจนจากการแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะ นี่แหละค่ะ คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากวันนี้ล่าสุดเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ